ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ หวยนานามาแล้วค่ะ วันนี้วันที่ 28 นะคะ 28 เมษาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นานาลงรัฐบาลให้นะคะ ใครที่รอที่ขอเว็บรวยมาเนาะ วันนี้เพิ่งจะมีเวลานะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายเว็บนะคะที่ขอกันมา ก็เอาเป็นว่าเว็บนี้นานาลงทีเนาะ เว็บรวย อันนี้จะเป็นแนวทางนะคะ รูดกับวิ่งวันนี้ปังมากค่ะ เข้าไปดูแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ว่าแทนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะ <laughs> ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนาะ คนกดไลค์กดแชร์น้อยก็ไม่มีกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เย็นๆลุ้นฮานอยกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ฮานอยแตกกันทุกวันนะคะ เมื่อวานก็แตกแล้ว แต่เมื่อวานไม่แตกตอน VIP เนาะ กว่าจะถึง VIP เราก็ลงทุนไปเยอะแล้วเนาะ <laughs> ถ้ามันแตกแต่รอบแรกๆ เราก็จะมีหวังมีกำลังใจเยอะหน่อยเนาะ กว่าจะถึงฮานอยเราก็มายี่กีกันก่อนละกันเนาะ ก็อันนี้จะเป็นเว็บรวยนะคะ ที่ใครขอไว้เมื่อเช้า กว่าจะทำได้ก็จะเที่ยงแล้วเนาะ กว่าจะเสร็จโน่นนี่เนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็อันนี้เพียงแค่ว่าเรารู้ว่า2ตัวล่างออกอะไร เราก็สามารถเอา2ตัวล่างนั้นมารูดมาวิ่งได้นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางได้ทุกเว็บนะ แต่อันนี้จะยกตัวอย่างของรวยนะคะ ก็อันนี้ 63380 นะคะ เราก็จะใช้8กับ0มารูดกับวิ่ง อันนี้0เข้าใช่ไหมคะ 0เข้าบนล่างเลย และต่อมานะคะ 70 70 7ก็เข้า 0 ก็เข้าบนล่างนะคะ เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็น 50 0 เข้านะคะ 5 ไม่เข้าเนาะ แต่ก็ยังไม่หลุดนะคะ อันนี้ 01 อ้าว หลุดไปแล้ว 1 รอบไม่เป็นไรนะคะ เรารับ 2 เด้ง 3 เด้งไปแล้วเนาะ 01 แล้วต่อมาจะเป็น 65 6 เข้านะคะ 96 9 เข้านะคะ ก็อันนี้ 96 9 เข้า 71 หลุด 2 รอบแล้วไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ค่าขนมเนาะ 71 ก็หลุดไปแล้ว ทีนี้ 24 2 เข้านะคะ 23 2 เข้า 3 เข้า 2 เด้งนะคะ รอบที่ 10 แล้ว 29 29 อันนี้คืออันนี้ 9 เข้าทั้ง 9 ทั้ง 2 นะคะ คือรอบต่อมาเนาะ โอเคค่ะ 10 รอบหลุดไป 2 รอบ แต่ว่าเรารับ 2 เด้งไป 3-4 รอบ ถือว่าคุ้มนะคะ วันนี้ก็ปังเหมือนกันนะคะ แล้วใครที่ขอ 3 ตัวตรงโต๊ด ตรงโต๊ดนะคะ นึกว่าพูดผิดตรงโต๊ดของรวยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวต่อจากรูทวิ่งเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนานาลงให้เนาะ ก็ใครที่คอมเมนต์บอกว่าตัวเลขตัวใหญ่ไปนะคะ ในคลิปวิดีโอฮานอยเนาะ ก็ นานาก็ไม่ค่อยได้ดู ย้อนหลังเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันตัวใหญ่ตัวเล็กขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคอมเมนต์ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะแก้ไขให้แล้วกันนะคะเพราะไม่มีใคร คอมเมนต์มาว่ามันใหญ่ไปก็เลยไม่รู้ตัวเนาะก็นึกว่ามันโอเคก็เลย ทำอย่างนี้มาตลอดนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ